นี่ครับพระได้มา1ชุดเป็นหลวงพ่อกวยนะครับทันเสกทุกองค์อ่ะองค์แรกของหายากเลยนี่ครับเป็นสมเด็จชินราชนะครับลงกุต้นพิกุลเนื้อผงพุทธคุณนะครับนี่ของหายากเลย ผิวค่อนข้างสึกหน่อยนะผิวค่อนข้างสึกนะครับนี่ แต่ว่าได้ความเข้มขลังเลยยังพอเห็นรูปเห็นร่างอยู่นี่เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับว่ามีลงหนังสือ แต่องค์นี้พระสมบูรณ์นะไม่หักไม่ซ่อมเลยนะครับถือว่า เป็นพระเป็นหนึ่งองค์ที่ได้มาเบาแล้วก็แบ่งหน้าบูชาสภาพคือบูชาได้เลยไม่หักไม่ซ่อมด้วยสมบูรณ์ไม่กระเทาะนะไม่กระเทาะด้วย แต่ผิวก็ แต่แบบที่เห็นเลยผิวจำ บางคนอาจจะมองว่าไม่สวยบางคนอาจจะมองว่าสวยนะแบบนี้นะครับแล้วแต่คนจะมองนะแต่ว่าสำหรับผมนะครับถือว่าคลาสสิกดี ถือว่าคลาสสิกระดับหนึ่งเลย นะพอพาแบบ ผิวกร่อนธรรมชาติไปเลย อ่ะนี่ แต่ว่า ยังมีความสวยคลาสสิกนะนี่อ่ะองค์นี้นะครับแบ่งบูชา ถ้าชินราชเนี่ย ถ้าสวยๆผมแบ่งอยู่ 4,000 นะสวยๆนี่คือตามลองขึ้นในหนังสือนะครับนี่ก็คือสภาพนี้มันจะไม่มีสวยกว่านี้แล้วแหละมันก็ประมาณนี้นะครับเพราะว่าเป็นพระที่ท่านล้อพิมพ์มาล้อพิมพ์มานะครับมันก็จะไม่สวยกิ๊บหรอกนะแล้วยิ่งพระลงกุด้วยยิ่งแล้วเลย อ่ะรุ่นนี้ อันนี้ถือว่าสวยระดับหนึ่งแล้วนะสวยระดับหนึ่งเลยนะครับอันนี้แบ่งบูชาครับ ถ้าสวยแบ่ง 4,000 องค์นี้เอาไวๆแล้วกันได้มาเบา เอา 2,100 พอนี่นะเอา 2,100 พอใครชอบทักมาเลย เอา 2,100 นะครับ นี่ อ่ะไปต่อ นี่ครับเป็นพระศิวลี พิมพ์กลางนะยุคต้นปี 2500 ครับอันนี้มีลงรักลงชาติด้วย ศิวลีพิมพ์กลางครับพิมพ์กลางก็คือถ้าองค์จ้อยจะขนาดเท่านี้เดี๋ยวผมเอาให้ดูเลยดีกว่าองค์จ้อยจะขนาดเท่านี้นี่ อันนี้พิมพ์กลางก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ นี่องค์จ้อยเท่านี้อันนี้พิมพ์ใหญ่เอ้ยพิมพ์กลางขออภัยแต่มันจะมีพิมพ์จัมโบ้ด้วยจัมโบ้จะใหญ่มากอันเขาเลยเรียกกันมีพิมพ์กลางนะครับ นี่ อ่ะนี่ครับอันนี้เป็นลงรักลงชาติครับใครหาอยู่ได้มาแล้วนะจำไม่ได้มีคนถามหาอยู่นะครับพิมพ์กลางได้มาเมื่อไหร่ให้บอกลืมแล้วขออภัยด้วยจำไม่ได้นะครับอ่ะนี่แบ่งบูชาครับพิมพ์กลางผมจะแบ่งอยู่ 2,500 นะครับองค์นี้เอาไวๆแล้วกันสภาพก็โดยรวมแล้วสวยเลยนะครับมีผิวเปิดบ้างนิดหน่อยนะครับนะตามสภาพโนพอเป็นพระยุคต้น เป็นพระยุคต้นปี 2500 นะครับ แต่ว่ายังก็คือไม่สึกเยอะไม่มีเยอะนะเข้มขลังดีด้วย แบ่งบูชาครับเอาไวๆเอา 1,700 พอองค์นี้ 1,700 ครับนี่ นะแบบนี้ 1,900 2,000 ก็ยังไม่แพงนะเพราะว่าแบ่ง 2,500 นะครับสภาพนี้ก็แบ่ง 2,500 อ่ะเอาไวๆ องค์ต่อไปครับเป็นสมเด็จเกศยาวนี่เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่พระหลวงพ่อกวยทำเองนะครับ ยุคต้นที่พ่อกวยทำเอง ชุดนี้เน้นเข้มขลังเลย อ่ะนี่นะครับมีปิดทองด้วยตรงนี้เป็นพิมพ์เล็กนะ ถ้าองค์ก่อนที่เห็นผมมาแบ่งนะครับจะเป็นพิมพ์ใหญ่อันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะเป็นพิมพ์เล็กนะครับอันนี้สภาพก็มีขอบสึกบางๆนะครับน่าจะรอยมวลสารหลุดนะครับหรือแมลงแทะ นี่นะครับนะขอบๆนะ นี่ อ่ะแต่ว่าพระยังไม่หักซ่อมพระแบบสมบูรณ์โดยรวมแล้วสมบูรณ์นะครับนี่ ผมมองว่าคลาสสิกดีแล้วมันเก่าแล้ว โดยรวมแล้วตรงองค์พระเนี่ยสวยดี คมชัดดีก็เลยต้องจัดมา แล้วเป็นพระที่มวลสารคือเป็นเนื้อว่านด้วยนะเกศยาวเนื้อว่านนะครับ มวลสารคือสุดจริงลองดูดิ จะเป็นพระท่านทำเอง สุดขนาดไหนถ้าพูดถึงพุทธคุณเกินคุ้มแน่นอนครับนี่ อ่ะมีปิดทองด้วยนะครับอันนี้เป็นพิมพ์เล็กอันนี้เอาไวๆแล้วกันก็ถ้าพิมพ์ใหญ่ผมจะแบ่งอยู่ประมาณ 3-4 พัน สภาพสวยนะถ้าพิมพ์เล็กก็ พิมพ์เล็กก็ไม่ต่างกันมากนะครับก็ต้อง 2-3 พันเนาะตามสภาพอันนี้เอาไวๆแล้วกันเอา 1,900 พอนี่ 1,900 แล้วกัน นะผมว่าจะไปเลี่ยมนะ เพราะว่าเลี่ยมแล้วคือพระมันสวยนะครับพระมัน คือยังมีความคมอยู่ ผมว่าจะไปเลี่ยมนะครับก็ น่าบูชาแน่นอนตรงนี้นะมองแล้วถ้าเลี่ยมปุ๊บสวยเลยน่าบูชา อ่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากได้ตอนนี้เอา 1,900 พอและองค์สุดท้าย นี่ครับเป็นสมเด็จคะแนนบล็อกวัดคะแนนบล็อกวัดนะครับหลังเรียบหรือหลังกระดานนะครับอันนี้รอยวางกระดานนะเนี่ยเห็นไหม มีรอยเป็นกระดานนะครับหลังเรียบบล็อกวัดจะมีก็คือหลังศิวลีครับแต่องค์นี้เป็นหลังเรียบ เป็นเนื้อแก้ผงพุทธคุณนะองค์นี้ พร้อมเลี่ยมขึ้นคอเลยอันนี้แบ่งบูชาครับปกติจะแบ่งอยู่ 1,200บอกวัดหลังเรียบนะ 1,200 องค์นี้เอาไป900รวมส่งพอ นี่ พร้อมเลี่ยมเลย900รวมส่งพอถูกกว่านี้จะไปหาที่ไหน เอา900รวมส่งครับ อ่ะโอเคใครเพิ่งดูคลิปแรกนะครับฝากกดแชร์กดติดตามแล้วก็ ฝากคอมเมนต์ด้วยใครคอมเมนต์ให้แชร์ให้ขอบคุณมากวันนี้สวัสดีครับ